จากความสำเร็จของ Jaecoo 6 EV รถยนต์ไฟฟ้าสไตล์ลุยที่เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2024 มาเวลานี้ก็ได้เพิ่มรุ่นย่อยใหม่ในชื่อ J6T ที่อัปเกรดให้ลุยได้ดีกว่าเดิม ผมกันจาก Carsideteam จะพาไปดูว่ารถรุ่นนี้มีอะไรต่างจากเดิมบ้าง
งานออกแบบภายนอกจะต่างกับรุ่น J6 ธรรมดาอยู่พอสมควร สิ่งที่เปลี่ยนเลยก็คือตัว i ตรงด้านหน้านั้นจะไม่มีแล้วนะครับ จะเหลือเพียงแค่แถบสีดำเท่านั้น และตัว i ก็จะมาอยู่ที่ไฟหน้าเช่นเคย แต่รอบนี้เขามีไฟตัดหมอกหน้ามาให้แล้วนะ ดีไซน์นั้นก็จะดูเรียบๆหน่อย แต่สามารถใช้งานได้จริง อีกจุดหนึ่งที่มองปุ๊บรู้เลยว่าเป็น J6T นั่นก็คือตัวโป่งล้อ เห็นได้ชัดว่าเขาเปลี่ยนแก้นข้างทั้งชิ้นจนมีช่อง Air Curtain ตรงนี้ด้วย ซึ่งจะต่อเนื่องกันกับอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อให้รีดอากาศได้ดีขึ้น และไม่ได้มีแค่ด้านหน้าเท่านั้น ด้านหลังเองก็จะทำโป่งแบบนี้ด้วยเช่นกัน เรียกได้ว่าถ้าเกิดจะเปลี่ยนชิ้นส่วนนี้ทั้งทีก็ต้องปรับกันชุดใหญ่เลย และแน่นอนว่าก็จะมีแผงตกแต่งตรงนี้ด้วยเช่นกัน ขณะที่ด้านข้างแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนจากเดิม ทั้งราวหลังคาดีไซน์ที่ดูบึกบึนแต่ก็แนบกับตัวรถ ต่อจนมือจับประตูเป็นแบบซ่อนรูป ตรงชายล่างกับโป่งล้อจะทำเป็นชิ้นเดียวกัน เพื่อให้ดูน่าสนใจยิ่งขึ้น แถมยังมีกิมมิคเล็กๆ ตรงไอคอนรูปรถ และลวดลายต่างๆบนกระจกที่จะเป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่นเช่นกัน มาดูที่ล้อกันบ้าง แน่นอนว่าก็จะเป็นล้ออลลอยขนาด 19 นิ้ว มีการปรับดีไซน์ใหม่ให้เป็นแบบสีเมทัลลิกที่ดูเงายิ่งขึ้น และตัวยางนั้นก็จะอัปเกรดขนาดจาก 225 55 R19 เป็น 245 55 R19 ที่สามารถลุยได้ดียิ่งขึ้น ส่วนด้านหลังดูเหมือนว่าจะไม่เปลี่ยนอะไรใช่ไหม แต่ความจริงมันก็มีเปลี่ยนอยู่หลายจุดอยู่เหมือนกัน ตั้งแต่ตัวกระจกหลังก็จะมีทั้งไล่ฝ้าและที่ปัดน้ำฝนมาให้ครบ ถ้าจำไม่ผิด J6 ธรรมดา บางล็อตจะมีที่ปัดน้ำฝนมาให้ แต่ไม่มีไล่ฝ้า ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าปรับปรุงมาดีแล้ว อีกทั้งกล่องด้านหลังเองก็จะมีการปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูเหลี่ยมๆมนๆยิ่งขึ้น และดูเหมือนว่าขนาดนั้นอาจจะใหญ่กว่าเดิมเล็กน้อยนะ นี่ครับพอเปิดออกมาปุ๊บก็จะมีโช้คหน่วงมาให้ และตรงนี้สามารถกางเป็นโต๊ะได้ อีกทั้งยังมีตะข่ายสำหรับกั้นของได้อีกด้วย อีกจุดหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะถูกเอาออกไปอย่างเนียนๆ ลองดูครับ แน่นอนว่าประตูหลังจะสามารถเปิดออกมาได้แบบนี้ และลองดูตอนปิดให้ดีๆครับ โดยปกติแล้ว J6 ธรรมดาจะสามารถดูดปิดด้วยระบบไฟฟ้า แต่สำหรับ J6T ไม่มีมาให้ครับ เท่ากับว่าถ้าเกิดอยากจะปิดก็ต้องปิดเองแบบนี้ เนี่ยนะครับ ปิดง่ายจบเลย ด้านหลังก็จะมีการปรับโลโก้ IWD ให้ดูหรูขึ้น นั่นก็คือมาเป็นแบบโลโก้เงินตัวอักษรดำ ซึ่งถ้าเป็น J6 ธรรมดา ตัวโลโก้ก็จะมีการแซมสีแดง และโลโก้ชื่อรุ่น J6T ยังไงก็ต้องมีมาให้เหมือนกัน เช่นเดียวกับไฟท้ายที่จะมาเป็นแบบตัว I ซึ่งตัว I นั้นก็มาจากแบรนด์ลูกอย่าง iCar หรือก็คือต้นฉบับของ Jaecoo 6 นั่นเอง น่าเสียดายที่รถรุ่นนี้ไม่มีกุญแจแบบ NFC ที่สามารถแตะเข้าไปในรถได้เลย แต่อย่างน้อยเขาก็ให้กุญแจอัจฉริยะมา ซึ่งตัวรีโมทก็ถือว่าดูดีใช้ได้ ซึ่งวิธีการเข้ารถก็ทำได้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นัก ภายในห้องโดยสารจะมีดีไซน์ที่ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นัก แต่ก็มองเห็นความต่างอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นแผงสีดำเงาที่จะทำให้ดูดียิ่งขึ้น และแน่นอนว่าต้องมีการตกแต่งด้วยวัสดุนุ่มเช่นกัน ส่วนจอกลางจะมีขนาด 15.6 นิ้ว หน้าตาเมนูยังคงคล้ายเดิม แต่ฟังก์ชันนั้นก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่ที่สามารถปรับได้ถึง 9 รูปแบบ ทั้งโหมดปกติ โหมด Eco ที่จะเน้นขับประหยัด โหมดสปอร์ตที่จะเน้นขับสนุก และสามารถปรับแต่งในสไตล์ของตัวเอง หรือที่เรียกกันว่าโหมด Individual ซึ่งการปรับนั้นก็จะมีทั้งการตอบสนองคันเร่ง การปั่นไฟกลับคืน และโหมดพวงมาลัย ซึ่งจะปรับได้แค่ 3 อย่างนี้ อีกทั้งในฝั่งโหมดขับ 4 ก็จะมีทั้งโหมด All Road ที่สามารถขับได้ทุกสภาพถนน หรือจะเป็นโหมดขับขี่บนทางลื่น โหมดขับขี่ทรายที่ลื่นเป็นพิเศษ ตลอดจนโหมดโคลนที่สามารถลุยในทางแฉะได้ดีกว่าเดิม หรือจะเป็นโหมดผิวไม่เรียบที่สามารถขับขี่บนถนนขรุขระได้ ฟังก์ชันความบันเทิงก็จะมีทั้งวิทยุที่สามารถเล่น AM FM ได้ตลอดจนเล่นเพลงจาก USB และ Bluetooth ได้เช่นกัน และแน่นอนว่าไม่ลืมที่จะใส่ Apple CarPlay กับ Android Auto มาให้ แถมเป็นแบบไร้สายซะด้วย แต่ปัญหาก็คือพอเข้าไปโหมด Apple CarPlay และ Android Auto ปุ๊บ ก็จะเล่นเต็มเหมือนกับ Jaecoo 7 เป๊ะๆเลย นั่นหมายความว่าถ้าเกิดอยากตั้งค่าแอร์ก็ต้องกลับไปที่หน้าแบบนี้ทุกครั้ง ซึ่งผมมองว่ายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นัก อีกทั้งยังสามารถบันทึกภาพขณะขับขี่ได้อีกด้วย ยังไม่พอครับ กล้องมองภาพรอบทิศทางก็มีมาให้เช่นกัน สามารถแสดงผลได้ทั้ง 2 หรือ 3 มิติตลอดจนสามารถถ่ายภาพขณะขับขี่ได้อีกด้วย และแน่นอนว่าพวกรูปต่างๆ ก็จะอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว ความคมชัดก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง ระบบปรับอากาศจะเป็นแบบออโต้แยกฝั่งซ้ายขวา และที่สำคัญตัวเบาะนั่งสามารถปรับอุณหภูมิให้เย็นลงได้ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง อีกทั้งตัวเบาะยังมีระบบนวดมาให้อีกด้วย ซึ่งจะมีอยู่หลายฟังก์ชันด้วยกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบโหมดไหน ฝั่งคนขับก็จะมาพร้อมกับมาตรวัดจอสีขนาด 9.2 นิ้ว แน่นอนว่าข้อมูลต่างๆ นั้นก็จะบอกเท่าที่จำเป็น แต่ถึงกระนั้นมาตรวัดเสริมบนกระจก Head Up Display ก็ยังไม่ให้เหมือนกัน ส่วนพวงมาลัยดูเหมือนว่าจะมีการปรับดีไซน์ใหม่ พวงมาลัยก็จะมีการปรับดีไซน์ใหม่ ให้ดูลักษณะคล้ายๆหกเหลี่ยม และที่สำคัญตัวปุ่มกดนั้นก็จะมาเป็นแบบใช้งานง่ายยิ่งขึ้น สังเกตดีๆว่าการควบคุมนั้นก็จะมาเป็นแบบกดเต็มประตู ไม่มีฟังก์ชันสัมผัสใดๆทั้งสิ้น ฝั่งคอพวงมาลัยก็จะมาพร้อมกับก้านปัดน้ำฝน และไฟเลี้ยวที่ดูใช้งานง่ายมากๆ เพราะว่าการควบคุมส่วนมากก็จะอยู่ที่จอหมด อีกทั้งคันเกียร์เองก็จะมีการปรับตัวก้านใหม่ ให้ดูเพรียวบาง และน่าใช้งานมากขึ้น คอนโซลกลางก็จะมาพร้อมกับที่ชาร์จแบบเสียบสาย ที่จะมาพร้อมกับช่อง USB Type A และช่องนี้จะสามารถต่อกับเครื่องเสียงได้ ส่วน Type C จะทำได้แค่ชาร์จแบตเท่านั้น อีกทั้งความจุส่วนล่างก็ถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ส่วนที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายก็จะให้แค่ฝั่งเดียว แต่กำลังไฟนั้นให้กันสูงสุดถึง 50 วัตต์ ก็ถือว่าพอใช้งานสำหรับมือถือยุคนี้ และที่วางแก้วน้ำก็ให้ขนาดลึกพอประมาณ
พร้อมที่พักแขนที่จะให้กล่องคอนโซลกลางขนาดลึกพอประมาณ แม้ไม่มีตู้เย็น แต่ก็มีช่องแอร์ที่สามารถเลี้ยงอุณหภูมิให้คงที่ได้อีกด้วย อีกทั้งเก๊ะเก็บของฝั่งผู้โดยสารเขาก็ให้มาเช่นกัน แต่วิธีการเปิดนั้นต้องใช้การแตะสัมผัสที่จอเท่านั้น พร้อมที่แขวนของเพิ่มมาให้อีก 1 จุดอีกด้วย
กระจกมองหลังจะมาเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติไร้กรอบ พร้อมไฟอ่านแผนที่ที่สามารถกดไปในตัวเลนส์ได้ ซึ่งรถสมัยนี้เขาก็ให้กันแบบนี้แหละ แต่ถ้าเกิดอยากสั่งดับเครื่องแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสวิตช์ปุ่มสำหรับดับเครื่องโดยเฉพาะ ส่วนไฟฉุกเฉินนั้น แม้จะอยู่ในตำแหน่งที่มันก็โอเคเมื่อรถอยู่นิ่งๆนะ แต่พอใช้งานจริงถือว่ามันซับซ้อนเอาเรื่องเลย ส่วนแผงบังแดดแน่นอนว่าจะมีไฟส่องสว่างมาให้ แต่ขนาดนั้นมันก็จะเล็กไปสักหน่อยเพราะว่ามันมีแค่นี้จริง ๆ ซึ่งฝั่งคนขับนั้นก็จะมาในลักษณะเดียวกัน เพราะกับแผงเหน็บนามบัตรที่จะมาเป็นแบบเซตเดียวกัน ส่วน moonroof แน่นอนว่าสามารถเปิดใช้งานได้ นอกจากจะมาเป็นแบบ panoramic แล้ว ยังสามารถเปิดกระจกเพื่อรับลมได้ หรือจะเปิดแบบเต็มบานก็ทำได้เช่นกัน
แม้ฟังก์ชันจะไม่ปรับจากรุ่นเดิม แต่ดีไซน์ตัวเบาะมีการปรับลายหนังใหม่ให้มันดูแตกต่างกัน นั่นก็คือมาเป็นแบบชิ้นเดียวต่อเนื่องกัน อีกทั้งตัวพนักพิงศีรษะมีการปรับดีไซน์ใหม่อีกเล็กน้อย ส่วนเบาะหลังยังคงมีที่พักแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำพร้อมพนักพิงศีรษะครบ 3 ตำแหน่ง และลายเบาะนั้นจะสอดคล้องกับด้านหน้า สามารถแยกพับได้ในอัตราส่วน 60-40 พร้อมช่องแอร์ด้านหลัง และช่องเสียบ USB Type C Feeling จากการนั่งเบาะจากคนไซส์ 5XL อย่างผมบอกเลยว่าตัวเบาะนั้นโอบรับได้ดีในระดับหนึ่ง แต่ก็จะมีความแข็งตาม character ของรถที่มันดูดิบๆ แต่ถ้าเทียบกับ J6 ปกติบอกเลยว่าแทบไม่มีความแตกต่างแต่อย่างใด ส่วนบรรยากาศห้องโดยสารเรียกได้ว่าไม่โอโถง แต่ก็ไม่อึดอัดยังพอโอเคอยู่ ถึงแม้ว่าผมอาจจะไม่ได้ลองนั่งเบาะหลัง แต่พอดูในภาพรวมคาดว่าอาจไม่ต่างจาก J6 ปกติเท่าไหร่นัก
ส่วนตัวบานประตูดีไซน์ก็จะมาแนว J6 ปกติ ทั้งสลักที่เป็นแบบไฟฟ้าที่จะมีกลอนฉุกเฉินอยู่บริเวณนี้ ซึ่งต้องใช้วิธีการเปิดยุ่งยากกว่าปกติเล็กน้อย ตัวกระจกไฟฟ้าจะเป็นแบบอัตโนมัติทั้ง 4 บาน แต่ก็ต้องออกแรงในการใช้งานหน่อย เพราะกับลำโพง 12 ตัวจาก Infinity ซึ่งบอกเลยว่าระบบเสียงนั้นค่อนข้างโอเคสมชื่อเลย แต่ถ้าถามว่าประทับใจไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะ ส่วนตัวประตูแน่นอนว่าช่องเก็บของก็ค่อนข้างลึกอยู่เหมือนกัน
พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระแทบไม่ต่างกับรุ่นปกติ ซึ่งจะมีความจุ 450 ลิตร พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก ทั้งไฟส่องสว่าง ปลั๊กไฟ 12 โวลต์ และตัวบานประตูจะมีที่แขวนของกับช่องเก็บของเล็กๆที่มาเป็นแบบตาข่าย
ในภาพรวมก็ถือว่ารถรุ่นนี้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควร เอาล่ะ เรารู้จักกันเบื้องต้นแล้ว มาดูกันว่าขับจริงจะเป็นอย่างไร
ขุมพลังยังคงเหมือนเดิมที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 69.77 กิโลวัตต์ชั่วโมง พร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่มีกำลังสูงสุด 279 แรงม้า แรงบิด 385 นิวตันเมตร วิ่งได้ไกลสุด 418 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC และทำอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 6.5 วินาทีเท่ากัน แต่การชาร์จนั้นถ้าเป็น AC ยังอยู่ที่ 6.6 กิโลวัตต์เท่ากัน แต่ถ้าเป็น DC จะอัปเกรดจาก 80 เป็น 85 กิโลวัตต์ เอาล่ะเรารู้สเปคกันไปแล้ว มาดูกันว่าขับจริงจะเป็นอย่างไร
ได้ขับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Jaecoo 6T หรือก็คือ J6 ในเวอร์ชันที่ลุยได้อีก และถ้าถามว่าตัวรถเป็นอย่างไร ผมมองว่ามันคือ Jaecoo 6 ที่สามารถลุยได้ดีขึ้น เริ่มจากขุมพลังก่อนแน่นอนว่ามันเหมือนกับ J6 ปกติทุกประการ และด้วยตัวรถที่หนักขึ้นจากแก้มยางที่หนากว่าเดิม ตลอดจนโป่งล้อที่หนาขึ้นทำให้ตัวรถนั้นอาจจะอืดลง ซึ่งก็เป็นธรรมดาครับสำหรับรถที่มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนั่นเอง ส่วนสมรรถนะในการขับขี่จริงเป็นยังไง ผมมองว่ามันก็โอเคนะ เพราะว่าการเร่งอะไรต่างๆ นั้นก็ถือว่าทำได้ราบรื่น ไม่มีสะดุดไม่ได้อืดจนน่าเกลียดขนาดนั้น ซึ่งมองว่ามันก็พอๆกันนั่นแหละครับ ส่วนช่วงล่างนั้นยังคงนุ่มเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าตัวรถนั้นจะรองรับการลุยที่หลายสภาพถนนมากกว่า อันนี้ชื่นชมเลยว่างานนี้ Jaecoo 6T ทำได้โอเคกว่าจริง ๆ ส่วนเรื่องเบรกนั้นก็ยังคงนุ่มนวลเหมือนเดิม แต่ถ้าถามว่าทำงานไวไหม มันก็ไม่ได้ไวเวอร์อะไรขนาดนั้น ที่ซะว่ายังคงอยู่ในระดับพึ่งพาได้ ส่วนพวงมาลัยนั้นผมมองว่ายังคงไวเหมือนเดิมนะ เพราะเวลาผมเลี้ยวรู้สึกว่าระยะฟรีนั้นมันแอบน้อยไปนิดนึง ดังนั้นถ้าเกิดเติมน้ำหนักสักหน่อยก็ยังคงโอเคอยู่ ซึ่งการขับขี่ในภาพรวมผมมองว่า J6T นั้นทำออกมาได้ มันก็โอเคในแบบของเขานะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นสายขับนั้น อาจจะไม่ค่อยถูกใจเพราะตัวรถนั้นก็ไม่ได้ออกแบบให้ขับอะไรสนุกสนานขนาดนั้น อาจจะเน้นแบบ cruising เรื่อยๆมากกว่า และนั่นนะครับก็คือ character ของรถรุ่นนี้
และแน่นอนว่ารถรุ่นนี้เน้นลุยกว่า J6 ธรรมดา ถ้าเกิดให้ขับแค่ on-road มันก็กระไรอยู่ ดังนั้นเราก็พามาขับลุยกัน มาดูกันว่าตัวรถนั้นจะลุยได้ดีแค่ไหน เริ่มจากสนามแรกที่อยู่ตรงคาเฟ่อาสมหมายที่อยู่ใกล้ๆกับสวนเสือศรีราชาจังหวัดชลบุรี ซึ่งมีการลองทั้งแบบ on-road และออฟโรดไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การจำลองปีนภูเขาที่มีความชัน 35 องศาจะเป็นอย่างไรไปดูเลย
เติมคันเร่งครับเติมคันเร่งเติมคันเร่งเลยเติมคันเร่งเลยเติมเติมเติมค่อยๆเติมค่อยๆเติมซ้ายนิดนึงเบรกครับเบรกโอเค
เห็นได้ชัดว่าตัวรถสามารถขึ้นได้สบายมาก แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าขึ้นได้มันก็ต้องลงได้จริงไหมล่ะ เหตุการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไร
ตรงมือ โอเค นะครับค่อยๆปล่อยเบรกไป โอเคครับระบบเราก็จะช่วยนิดนึงครับ
โอ้ โห
โอเค ทางซ้ายได้เลย
แน่นอนว่าการมีระบบช่วยลงทางลาดชัน และมีกล้องด้านหน้าช่วยมองอีกแรงหนึ่งทำให้ความหวาดเสียวในการลงทางชันลดลงอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีโหมดต่างๆที่ช่วยลุยให้ผ่านอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าจะเป็นลุยทางโคลน ลุยหิมะ หรือทางลูกรัง ซึ่งบางโหมดจะมีการปิดระบบควบคุมการทรงตัว ถึงแม้ว่าตัวรถอาจจะมีการส่ายไปบ้าง แต่เพื่อให้สามารถผ่านอุปสรรคไปได้ เลยต้องสละการทำงานส่วนนี้ไป ซึ่งตัวรถนั้นสามารถคุมได้เอาอยู่ แม้จะมีบางสถานการณ์ที่อาจจะเป๋ๆไปบ้างก็ตาม แน่นอนว่าการลุยบนเนินหลุมสลับนั้น Jaecoo 6 สามารถทำได้ดีกว่า J6 ธรรมดา เนื่องจากว่าตัวรถนั้นอัปเกรดยางและความสูงของตัวรถ จึงทำให้การลุยนั้นมีขีดจำกัดสูงกว่า J6 ธรรมดา ส่วนการขับเป็นวงกลม หรือที่เรียกกันว่า skid pad นั้น แน่นอนว่าตัวรถนั้นสามารถควบคุมการทรงตัวได้เอาอยู่ และยังสามารถไปได้สบายๆ โดยที่ระบบควบคุมการทรงตัวนั้นไม่จำเป็นเข้ามาช่วยแต่อย่างใด ดูเหมือนว่าการลุยครั้งนี้อาจเป็นเพียงแค่น้ำจิ้ม เพราะยังมีอีกสนามหนึ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น นั่นก็คือ และนั่นคือการลุยบนสนามธรรมชาติจริง มาดูกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เปิดเส้นทางมาก็ต้อนรับด้วยสภาพถนนที่มาเป็นแบบแอ่งน้ำและโคลน แน่นอนว่ารถขับเคลื่อนล้อหน้าหรือล้อหลังเพียงอย่างเดียว มันไม่สามารถไปได้ และบางรุ่นแม้จะเป็นขับสี่แต่ถ้าใต้ท้องรถมันเตี้ยเกินไปยังไงก็ไปไม่ได้ครับ แต่สำหรับ Jaecoo 6T นั้นแน่นอนว่าสามารถลุยได้จากพื้นฐานของ J6 แต่ในเมื่อมีการปรับปรุงยางให้แก้มหนาขึ้น ตลอดจนความสูงของรถที่เปลี่ยนไปทำให้อุปสรรคบางอย่างสามารถลุยได้สบาย แม้ระบบ IWD ของรุ่นนี้จะทำงานได้ค่อนข้างดี แต่อย่าลืมว่ารถคันนี้เป็น EV ก็มีข้อจำกัดบางอย่างที่สามารถลุยได้ไม่เต็มที่เมื่อเทียบกับ SUV ที่เป็นแบบสันดาปแต่ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าไม่ใช่ถนนที่เป็นแบบโคลนเหลวตลอดทั้งเส้น หรือจะให้ลุยน้ำบนความสูงที่ตัวรถเกินจะรองรับได้แล้วก็สำหรับ J6T แล้วเอาอยู่ได้สบายมาก
ในภาพรวมแล้ว Jaecoo J6T ถือว่าเป็นรถที่ออกแบบให้ลุยได้เก่งกว่า J6 ทั้งยางที่แก้มหนาขึ้นตลอดจนตัวถังที่แกร่งขึ้นกว่าเดิม และแน่นอนนะครับว่าความสามารถดังกล่าวก็ต้องแลกมาด้วยออปชั่นที่หายไปจาก J6 ซึ่งแน่นอนว่ามาจากต้นทางที่เขากำหนดออปชั่นให้แบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดอยากได้ออปชั่นพวกนั้นจริงๆ อาจจะต้องรอรุ่น Manage Change อย่างเช่นกุญแจแบบ NFC ตลอดจนเบาะคนขับที่สามารถยืดรองน่องได้ และอีกหลายอย่างที่ไม่ได้มีในรุ่นนี้ ซึ่งอันนี้คุณต้องลองไปชั่งใจดูว่าสิ่งที่เพิ่มมาจาก J6T นั้นมันจำเป็นหรือเปล่า เพราะอย่าลืมว่า J6 นั้นก็เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนกัน เอาเป็นว่าถ้าเกิดไม่ได้เน้นลุยอะไรมากขนาดนั้น J6 ถือว่ายังทำหน้าที่ได้โอเคอยู่ แต่ถ้าเกิดมองว่า J6T นั้นมันตรงจริตกว่า เอาเป็นว่าเลือกกันได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าชอบแบบไหน และนี่คือทั้งหมดของ Jaecoo J6T วันนี้ ถ้าเกิดสนใจคลิปสไตล์นี้สามารถติดตามได้ที่ Carsideteam ในทุกช่องทาง แล้วมาพบกันใหม่ในเทปต่อไปครับ